ทุกคนเชื่อไหมว่านาฬิกาเรือนนี้เบาไม่ถึง หนึ่งร้อย กรัม นี่วันนี้มาป้ายยากับนาฬิกาข้อมือ US Master Polo Club นี่เป็นไง ตัวเรือนสีดำสวยมากเธอ นี่ นี่เป็นไง อ่ะให้ดูความสวยของเขา แล้วคือบอกเลยนะว่าเบามากจ้า เพราะวัสดุของเขาคือ ABS จ้ะ สวยมาก เบาจริง
และบ้านฉันมีตาชั่งประมาณนี้อ่ะลองชั่งดู อุ้ยเธอประมาณ ห้าสิบ กรัมไม่ถึงหรอกถือว่าเบามากเลยนะ
เลิศมากอ่ะ คือมีความแข็งแรงทนทานมากเลยนะ นี่ดึงดึงให้ดู มาเวลาใส่อ่ะสบายมากเลยจ้า คือชอบมาก คืออยากให้การใส่นาฬิกามาเป็นภาระข้อมือเรา อันนี้คือเบาสบายแล้วแข็งแรงทนทานด้วย เขามีหลายสีนะ สีทอง สีเงิน แต่ว่าสีดำคือแบบเท่ดีอ่ะ คือใส่กับชุดไหนก็ได้เข้าทุกชุดเลย แล้วตัวหน้าปัดของเขาใช่ปะเป็นกระจก mineral จ้า คือมีวันที่บอกชัดเจน ตัวเข็มนาฬิกานะเป็นพรายน้ำเรืองแสงด้วย และคือกันน้ำ สามสิบ เมตร กลไกของเขานะเป็นแบบ MIYOTA สองสามหนึ่งห้า Japan เบามาก เลิศมาก ใครอยากได้รีบไปกดเลยจ้า US Master Polo ครับ